สวัสดีครับวันนี้วันที่หนึ่งมกราคมพศสองห้าหกห้านะครับ วันนี้ Big Boss หนึ่งศูนย์หนึ่งก็พาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูพระน่าใช้น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับ พระที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นพระเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นพระสังกัจจายนะครับเอาละครับเพื่อให้ดูชัดๆผมก็จะตัดให้ท่านผู้ชมนะฮะ ดูได้เลยฮะตัดจากซีนเลยเพราะว่าผมเช่ามานี่ก็ยังไม่ได้ตัดเลยนะฮะ เอาละครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับก็เป็นคลิป เรียกว่าเฉพาะกิจอ่านะครับนี่มาแล้วครับ เดี๋ยวลองแกะก่อนนะครับท่านผู้ชม อึ๊บมาครับผม นี่ครับ ครับผม เห็นไหมฮะ เหรียญนี้เป็น เหรียญพูดง่ายๆว่าเป็นเหรียญกลมนะฮะ เป็นเหรียญกลมแล้วก็มีหูในตัวเป็นพระดีปีลึก ซึ่งแน่นอนละครับ พระสังกัจจายนี่ก็ เป็นตัวแทน แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ก็พูดง่ายๆไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง หรือบารมีเนี่ย องค์พระสังกัจจายมีครบหมดนะครับนี่แหละครับความหมายขององค์พระสังกัจจายคือเป็น องค์ลักษณะพระที่มีความล่ำนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย บริเวณ ไม่ว่าจะเป็น ลำตัวหรือเศียรท่านไม่ว่าจะเป็น ช่วงท้องท่านหรือ ช่วงขาท่านเนี่ยจะมีความล่ำนะฮะอวบอ้วน ก็หมายความว่ามีความอุดมสมบูรณ์นี่ก็คือ เป็นลักษณะของพระสังกัจจายนะครับ ส่วนเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็ พูดง่ายๆว่า เป็นเหรียญดีปีลึกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าออกในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ Big Boss หนึ่งศูนย์หนึ่งนี่ ก็เลยอยากให้ท่าน ไปเสาะหา เช่าเก็บไว้ เพื่อจะได้ใช้พุทธคุณและเพื่อจะเป็น ทรัพย์สินในอนาคตก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญดีปีลึกเลย นะครับซึ่งออกวัดสังกัจจายเถระ โดยตรงเลยนะฮะ น่าจะอ่านประมาณนี้นะฮะถ้าอ่านพลาดไปก็ต้องขออภัย ซึ่ง พูดง่ายๆว่าพระที่ แกะเป็นองค์พระสังกัจจายเนี่ยแล้วก็มาออก ที่วัดสังกัจจายโดยตรงเนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ย ซึ่งวัดสังกัจจายนี่ก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ซึ่งการแกะบล็อกก็คือแกะเป็นองค์พระสังกัจจายแล้วก็มาออก ที่วัดสังกัจจายอีกก็พูดง่ายๆว่าตรงวัดนะครับแล้วก็พุทธคุณนั้นท่านคูณไปได้เลยนะฮะ คูณสิบคูณร้อยไปได้เลยนะนี่แหละครับ ส่วนท่านไหนที่ค้าขาย ติดต่อ เจรจา และก็ท่านที่ร่ำรวยอยู่แล้วก็จะช่วยให้ ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับนี่นะครับ เห็นไหมฮะนี่ครับท่านดูพิมพ์ก่อนนะฮะอันดับแรกนะฮะท่านดูพิมพ์ก่อนนะฮะเหรียญนี้เป็นปีสองห้าหนึ่งแปดนะฮะ ท่านดูพิมพ์ก่อนนี่คือเป็นลักษณะพิมพ์ฮะท่านจำใบหน้าของพระแม่นๆนะครับมีหลายรุ่นนะฮะ ส่วนผมนี่ก็จะเก็บรุ่นนี้นะฮะเป็นใบหน้าลักษณะนี้ครับพอผมดูพุทธศิลป์แล้วนี่ก็คือตรงยุคตรงสมัยตรงปีแหละพูดง่ายๆนะฮะ ใบหน้านี้นะฮะเห็นไหมฮะที่ผมบิ๊กบอสหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่แนะนำให้ท่านเก็บนะฮะผมก็มีแค่เหรียญเดียวนะครับไม่ใช่ว่าผมมีเป็นร้อยเหรียญนะฮะ ผมมีแค่เหรียญเดียวแล้วก็ผมให้ดูแล้วว่า พระนี่เป็น พระสังกัจจายเป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามแล้วก็ออกที่วัดสังกัจจายโดยตรงเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นพระดีปีลึกเลยปีสองห้าหนึ่งแปดเนี่ย ก็ พูดง่ายๆว่า สี่สิบกว่าปีนะครับเกือบห้าสิบปีนะเห็นไหมฮะ ก็เป็นพระดีน่าใช้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะฮะเนื้อทองแดงลมดำลักษณะผิวจะบางๆลมบางๆนะฮะเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ไม่ได้ใช้เลยลักษณะจะเป็นลักษณะที่ว่าเซียนเรียกก็คือผิวประหลอดท่วมนะฮะ ประหลอดก็คือขาวๆเนี่ยเคลือบไว้เนี่ย ลักษณะนี้คือคือเป็นพระที่ปั๊มออกมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับ ก็จะเกิดลักษณะนี้นะเห็นไหมฮะ เป็น อ่าขออนุญาตนะฮะเป็นสีขาวเนี่ย คุมท่านเห็นอยู่เนี่ยนี่ฮะ ต้องเอียงใส่แสงถึงจะเห็นนะฮะ นี่ฮะเป็นพระที่ไม่ได้ใช้เอาละครับ ด้านหน้าท่านดูพิมพ์ไม่เรียบร้อยนะฮะ ลักษณะนี้เลยฮะจำใบหน้าแม่นๆนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะมีองค์พระสังกัจจายเนี่ยวางอยู่อ่าอยู่ตรงกลางก็คือ ช่างนี่แกะวางองค์พระสังกัจจายซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ไว้ตรงกลางเนี่ย แล้วก็ด้าน ด้านด้านซ้ายด้านขวาขององค์พระเนี่ย ด้านบนด้านล่างก็จะวางยัน นะ มะ พะทะ นะความหมายก็คือ เป็นธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟลักษณะนี้ฮะแต่ว่าจริงๆแล้วนี่ก็จะไปสลับกันหน่อยนะฮะระหว่างน้ำกับดินนะ แต่เพื่อความเข้าใจอย่างง่ายก็คือนะมะพะทะนี่ก็คือเป็นลักษณะของ ธาตุทั้งสี่นะฮะดินน้ำลมไฟแต่ว่าความหมายที่แท้จริงเท่าที่ผมค้นเจอค้นพบนี่ก็คือหมายถึงว่าให้มีความนอบน้อมต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือให้มีความระลึกนึกถึงมีความนอบน้อมเคารพบูชาต่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ล่ะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเขียนวัดสังกัจจายเถระ สองห้าหนึ่งแปดนี่ฮะ นี่ก็คือเป็นพิมพ์ด้านหน้านะครับ จำแม่นๆนะครับนี่นะครับ สภาพแบบนี้ก็พูดยังไงว่านับองค์ได้ฮะหายากเหมือนกันนะส่วนใหญ่จะสึกนะฮะเพราะว่า คนชอบเอาไปแขวนเอาไปใช้เพื่อความมั่งคั่งยั่งยืนเสริมทรัพย์สินบารมีนะครับนี่ฮะด้านหลังนี่ก็แกะได้ถูกใจผมจริงๆฮะเดี๋ยวผมขอลงนิดนึงนี่ครับ ก็หมายความว่าด้านหลังเนี่ย จะแกะเป็นพระเจ้านี่เก้าพระองค์พระพุทธเจ้าเก้าพระองค์เนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยวางลักษณะ ธรรมจักรเนี่ยไว้ตรงกลางเห็นไหมมีความศักดิ์สิทธิ์มากครับ ออกแบบได้สวยสดงดงามครับถูกใจผมจริงๆนะเพราะว่าตามหลักที่ผมเช่าเหรียญก็คือ เป็นพระที่ ตรงยุคตรงสมัยแล้วก็ออกแบบได้สวยงามนะครับเห็นไหมฮะ ด้านหลังนี่จะวางยันคู่กับพระเจ้าหรือพระพุทธเจ้าเก้าพระองค์เนี่ย นะครับอสังวิสุโลปุสะภุพะ นะก็หมายความว่า ความหมายโดยรวมเนี่ยก็หมายความว่า หัวใจพุทธคุณเก้านะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ สวยงามมากนะครับสิ่งที่ผมจะเน้นก็คือเน้นให้ดูธรรมชาติการแกะการเกาบล็อกเกาพิมพ์นะฮะ อันดับแรกคือเราต้องจำพิมพ์แม่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังก็คือพิมพ์นี้นะฮะที่เขาเล่นหากันนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ ดูการผลิตตรงยุคตรงสมัยหรือเปล่านี่ลักษณะนี้ก็คือตรงสมัยตรงยุคนะครับก็หมายความว่าเป็นพระที่ออกปี สองห้าหนึ่งแปดนะฮะ สักครู่นะฮะเป็นพระที่ออกปีสองห้าหนึ่งแปด แล้วก็พุทธศิลป์นี่ตรงยุคตรงสมัยเห็นไหมฮะลักษณะนี้คือแกะด้วยมือฮะ มีเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มนะ แล้วก็มีการแกะพาดท่านหาดูตรงไหนก็ได้ฮะแต่ว่าลักษณะนี้ผมบอกได้หมดฮะ ลักษณะนี้คือการรีดโลหะไม่ดีฮะเกิดการ ลักษณะร่องลักษณะนี้ฮะก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ก็คือเป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งอันดับแรกเอาละครับดูพิมพ์ให้เรียบร้อยทั้งหน้าทั้งหลังนะ ความหมายของเหรียญนี้ผมก็พูดให้ท่านได้รับชมรับฟังหมดแล้วนะฮะว่าน่าเคารพศรัทธาน่าเสาะหามาขนาดไหนนะครับซึ่งลักษณะการวางองค์พระการวางยันความหมายของยันทางด้านหน้าด้านหลังนี่ผมพูดให้ท่านฟังหมดแล้วครับเป็นเมกี่เหรียญนะฮะ ก็คือพูดยังไงว่าเป็นพระเหรียญที่ไม่ไม่มีมากเท่าไหร่นะฮะผมว่าเป็นหนึ่งใน ใต้หล้าก็ว่าได้ฮะเพราะว่าเหรียญนี้ครบเลยฮะ แกะบล็อกได้สวยสดงดงามนะครับแล้วก็เป็นพระดีปีลึกออกวัดสังกัจจายเถระฮะ เอาละครับนี่ฮะ ท่านดูหูเหรียญดีๆนะ ลักษณะนี้ก็คืออ่าการ การปั๊มลักษณะขยื่นหน่อยนะก็คือหมายความว่า ผมนี่สามารถที่จะอธิบายท่านได้นะว่ามันเกิดจากอะไรเป็นลักษณะนี้ลักษณะนี้คือเกิดจากการที่ว่าบล็อกหน้าบล็อกหลังไม่ตรงกันนะเวลาตัดออกมานี่ก็คือ เชฟของการตัดเนี่ยจะออกมาลักษณะนี้ฮะหมายความว่าบล็อกหลังเนี่ยกับบล็อกหน้าไม่ตรงกันพอตัดออกมา บล็อกหน้ากับบล็อกหลังจะเหลื่อมกันหน่อยหนึ่งเห็นไหมฮะนี่ครับส่วนตรงนี้นี่ก็หมายความว่า เข้าใจว่าบล็อกนี่จะแตกฮะ บล็อกนี่จะทรุดจะแตกก็จะเป็นก้อนเนื้อขึ้นมาลักษณะนี้นะพอปั๊มเข้าไปก็จะเป็นก้อนโลหะขรุขระขรุขระขึ้นมานี่ครับก็ท่านดูเลยนะฮะ จำพิมพ์แม่นๆครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะแล้วก็ดูพุทธศิลป์ดูธรรมชาตินะครับ เห็นไหมฮะ การเกาการแกะพิมพ์เดี๋ยวผมจะส่องให้ท่านดูนะครับ เอาละครับ คือพระสวยๆแบบนี้ก็หายากพอสมควรนะครับตอนนี้ส่วนใหญ่จะสึกนะฮะเท่าที่ผมเห็นดูแป๊บๆพระที่สึกกับพระที่สวยสมบูรณ์เนี่ยราคาจะต่างกันลิบลับเลยนะเอาละครับท่านดูใบหน้านะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ ลักษณะนี้ก็คือการแกะบล็อกนะฮะ การแกะสมัยเก่าครับจะมีการแกะเส้นเสี้ยนการเกาบล็อก จะเห็นนะเห็นไหมฮะนี่ครับ ไม่ค่อยชัดเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง เอาละครับ นี่ครับนี่ครับ เห็นไหมฮะ อึ๊บ สงสัยผมขยายมากเกินไปต้องขออภัยนะนี่นี่นี่ ปึ๊บนี่ครับ อึ๊บ ผมลักษณะให้ดูนี่ก็คือให้ดูพุทธศิลป์นะฮะ ให้ดูการแกะการเกาพิมพ์เกาบล็อกนะฮะ ก่อนที่เขาจะปั๊มเนี่ยเห็นไหมฮะเส้นเสี้ยนเส้นวิ่งไปหมดเลยฮะ นี่ฮะยันนะนะฮะเดี๋ยวด้านบนหูเหรียญ นี่นะครับแป๊บหนึ่ง อึ๊บนี่ลักษณะนี้นะฮะ เนี่ยตัวนะเห็นไหมฮะแกะได้คมมากครับ เป็นลักษณะการแกะตัวยันที่ว่าออกมาจากบล็อกแท้ๆจะจะสานกันไปมาครับก่ายไปมาเห็นไหมฮะ นี่ฮะวิชาดูพระที่ออกมาจากบล็อกแท้ๆนะฮะเห็นไหมฮะ การ แกะการเกายันเนี่ย จะคมชัดลึกนะครับไม่ค่อยชัดเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าเราใช้วิธีการที่ว่า นี่ครับ เราใช้วิธีการที่ว่าเราชี้จากว่านี่เลยดีกว่าจะชัดกว่านะฮะเห็นไหมฮะ ไม่ค่อยชัดครับ โฟกัสหน่อยครับ โอ้คราวนี้ไม่โฟกัสเลยเออ เอ โอ้ยขออภัยจริงๆนะฮะนี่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 โฟกัสแล้วครับท่านดูประมาณนี้นะฮะนี่ฮะ เอาเป็นการชนิดว่าทำคลิปสดๆนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ฮะ เห็นไหมครับลักษณะพิมพ์พระนี่เป็นลักษณะนี้เลยครับ การดูพระที่ออกมาจากบล็อกแท้ๆเนี่ยผมย้ำเลยนะฮะเหรียญที่ออกมาจากบล็อกแท้ๆนี่ต้องมีความคมชัดลึกนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือหรือว่าตัวองค์ยันเนี่ยองค์พระหรือว่าตัวยันเนี่ยจะคมชัดลึกมีมิติเห็นไหมฮะพื้นตรงนี้ต้องตึงๆนะเนี่ย ตึงๆแล้วก็ยันเหมือนเอาเส้นขนมจีนวางไว้บนถาดเหมือนที่ผมเคยบอกทุกคลิปนะฮะ เห็นนะวัดสังกัจจายเถระนะสองห้าหนึ่งแปดเห็นไหม นี่ฮะมีมิติคมชัดลึกแล้วครับนี่ครับ จำองค์พระให้แม่นครับจำใบหน้าจำพิมพ์พระนะครับนี่คือด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังนี่ครับพระเจ้าเก้าพระองค์พระพุทธเจ้าเก้าพระองค์นะฮะอสังวิสุโลปุสะภุพะฮะ นี่ฮะคาถาที่เป็น หัวใจพุทธคุณเก้าแล้วครับนี่ฮะ นี่ครับคือการเกาการแกะบล็อกแล้วก็ดูธรรมชาติธรรมชาติของพระรุ่นนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะทองแดงลมดำนะฮะ ลมดำบางๆนะฮะถ้าไม่ได้ใช้จะมีผิวหลอดเนี่ยผิวประหลอดจะเคลือบไว้ ก็คือ เกิดจากโลหะที่ไม่ได้ใช้ ซึ่งผ่านกาลเวลามาเกือบห้าสิบปีเห็นไหมฮะลักษณะนี้เป็นวิชาดูลักษณะการแกะบล็อกเห็นไหมฮะ จะมีเส้นเสี้ยนกายไปกายมาเห็นไหมฮะ ท่านดูลักษณะนี้ก็คือเป็นถ้าภาษาพวกเซียนที่ว่าเขาพูดกันว่าเรียกว่าเส้นขนแมวนะเส้นเสาอากาศอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยก็หมายความว่าเส้นนูนๆเล็กๆนะฮะสานไปสานมากายไปกายมา นี่แหละครับคือการแกะการเกาบล็อกผาดนะฮะ เห็นไหมครับนี่คือความคมความชัดความลึกนะฮะ นี่ฮะเส้นเสี้ยน เส้นขนแมวซึ่งเกิดจากการแกะบล็อกผาดเห็นไหมครับ นี่ฮะอยู่ใต้องค์พระองค์นี้ฮะเห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีกระแสวิ่งออกไปชนขอบนี่ก็คือการปั๊มอย่างรุนแรง ของพระเหรียญที่ออกจากบล็อกแท้ๆนะ ก็จะเกิดกระแสประมาณนี้เห็นไหมฮะเส้นเสี้ยนเส้นอะไรเต็มเลยนี่ฮะ ท่านเลือกดูได้เลยนะท่านจะดูตรงไหนฮะนี่ฮะ นี่ฮะเพียบเลยครับนี่ครับก่ายไปก่ายมา ฮะเห็นไหมครับนี่ครับสานไปสานมากายไปกายมาเนี่ยเห็นไหมเส้นเสี้ยนเส้นขนแมวเนี่ยเกิดจากการแกะการเกาบล็อกผาดเห็นไหมฮะเพียบเลยนะ เห็นไหมนี่หูปิ้นนะลักษณะนี้เลยไม่มีรอยถอดนะ ปิ้นตั้งออกมานี่คือคุณสมบัติของพระแท้เอาครับเรามาดูขอบเหรียญนะครับ เหรียญพระสังกัจจายออกวัดสังกัจจายเนี่ย ปีสองห้าหนึ่งแปดเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ครับจบที่ขอบได้นะฮะก็คือขอบตัดเนี่ย จะเป็นลักษณะตัดแล้วฉีกตัดแล้วฉีกนะครับนี่นี่นี่ ครับโฟกัสหน่อยครับ นี่ฮะตัดแล้วฉีกตัดแล้วฉีกแต่ผมขอโฟกัสนิดหนึ่ง อึ๊บ ครับแตะแล้วฉีกแตะแล้วฉีกเห็นไหมครับนี่ฮะ เหมือนที่ผมบอกทุกคลิปแหละครับนี่ก็คือคุณสมบัติของพระแท้ เวลาปั๊มจากบล็อกแท้ให้ความแน่นความตึงของเหรียญได้เนี่ยพอมาตัด โดนใบมีดหน่อยนึงก็ฉีกเป็นผิวมะละเห็นไหมฮะ แต่นิดเดียวฉีกเป็นผิวมะละนะฮะนี่ฮะ เอาละครับอีกด้านหนึ่งนะฮะท่านมาดูด้านนี้ครับช้าๆนะครับนี่ ก่อนที่ว่าผมจะจบคลิปนะครับท่านดูขอบเหรียญนะฮะเห็นไหมฮะ แตะแล้วฉีกแตะแล้วฉีกเป็นผิวมะละเป็นเม็ดทรายเห็นไหมครับ นี่แหละครับคือขอบเหรียญ จากการตัดซึ่งเป็นเหรียญแท้ๆนะครับความแน่นความตึงต้องมีพอความแน่นความตึงมีเวลาเอาไปตัดเหรียญ เหรียญก็จะฉีกเป็นผิวมะละครับแตะนิดเดียวแล้วฉีกเป็นผิวมะละเป็นเม็ดทรายผมย้ำตลอดนะครับท้ายที่สุดนี้ผมก็ขอให้ พี่ๆเป็นเพื่อนของผม และท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก็ขอให้องค์พระสังกัจจายโปรดจงบันดาลประทานพร ให้ ท่านทุกท่านที่เข้ามาฟังโปรดจงร่ำรวยมั่งคั่งยั่งยืนโดยทรัพย์สินบารมีมีแต่คนรักไร้ซึ่งไร้ซึ่งคนชัง มีแต่เงินมีแต่ทอง เงินไหลกองทองไหลมาองค์พระสังกัจจายวัดสังกัจจาย โปรดให้ทุกท่านรวยรวยรวยตลอดปีตลอดไปเถิด